สวัสดีค่ะ Morning นะคะทุกคนไม่ใช่ Morning สิเที่ยงนะ เที่ยงแล้วปะ พี่ฟ้าจะไลฟ์เนอะก็อยากจะบอกว่า วันนี้เนี่ยพี่ฟ้ามีงานที่หาดใหญ่นั่นเองนะคะ หรือว่าที่สงขลา ใครที่จะไปเจอพี่ฟ้าที่ห้างเซ็นทรัลหาดใหญ่ปะ พี่มี เซ็นทรัลหาดใหญ่ เซ็นทรัลหาดใหญ่นะคะ เดินทางดีๆ เดินทางปลอดภัยสำหรับคนที่เดินทางสะดวก แต่ถ้าใครที่เดินทางไม่สะดวกนะ พี่ฟ้าย้ำเลยนะ เพราะว่าบางพื้นที่ตอนนี้เท่าที่ทราบมาคือน้ำท่วมบ้าง ฝนตกหนักบ้างนะคะ ถ้าเดินทางไม่สะดวกจริงๆ ก็ไม่อยากให้เดินทางมานะ เป็นกำลังใจผ่านทางหน้าจอได้ ห้ามดื้อกันนะคะพวกเต้าทั้งหลาย เป็นห่วงจริงๆ เพราะว่าเท่าที่ดู ทีมบ้านหลักแอดมินพี่ฟ้าส่งมาให้ดู ก็ หนักอยู่พอสมควรเลย เพราะฉะนั้น take care ตัวเองtake care ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆ แล้วก็อากาศค่อนข้างหนาวด้วย น้ำท่วมหนักเลยใช่ พี่ฟ้าผมสั้นหล่อมาก ใช่ค่ะ skinhead มาเมื่อวาน
ปาดปาด
หนูจะฝ่าฝนไปนะคะ ไม่ได้ค่ะ จะโดนตีนะคะ หนูต้องรอฝนหยุดก่อนเนาะ <laughs> ต้องรอ เขา น้ำท่วมเพราะอะไรนะ ท่อระบายไม่ทัน
จริงเหรอแสดงว่าตกหนัก
ต้องรอให้มันดีขึ้นก่อน นะ ท่วมเลย ท่วมแบบท่วมเลยอะ Hi Interfan, how are you today? From Cambodia, from Philippines, Vietnam. How are you today? บ้านหนูฝนไม่ตกน้ำก็ไม่ท่วม ดีค่ะ ใครบูลลี่พี่ฟ้าเหมือนกับมากูมาทองตีให้ ไอ้พวกนี้มันไม่รู้จักคำว่าแฟชั่นเนาะ มันเรียกว่าหวีเปียกแบบ slick เข้าใจปะ เปลี่ยนบ้างไงไปแต่ทรงเดิมๆก็เบื่อแล้วไปแต่ทรงเดิมๆไม่เบื่อกันเหรอ ชุดวันนี้ที่จะใส่เป็นชุดที่มันต้องปิดคอไง ก็เลยต้องเก็บผมให้มันเรียบ สวัสดีนะคะแอดมิน ดูแลตัวเองกันด้วยนะเมื่อกี้เท่าที่เห็นก็คือแบบ ฝนตกหนักมากแล้วทุกคนก็โดนฝนด้วยอย่าลืมกินยาดักไว้ด้วยนะเดี๋ยวจะไม่สบายนะคะ นะ ทรงนี้เหมือน Maleficent Well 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 มันเป็นทรงแบบ กล้วยหอม แต่ว่า เปิดหน้านิดนึง ผมข้างบนเหมือนปลาฉลาม
กล้วยหอมค่ะ
<laughs> น้อยใจว่าอยากลงไลฟ์แล้ว พี่ฟ้าฟันขาวต้องใช้ซอลค่ะ เค็มแต่ดี
ใครไปไฟล์เดียวกันอาจจะเห็นเข็นรถเข็นมาขายก็ได้นะ
<laughs> แรงมาก พี่มีบอกว่าเหมือนแอร์ ทำผมเหมือนแอร์ วันนี้วันอะไรอะวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
อ๋อวันหยุดสิวันพักผ่อนนะคะใครที่พักผ่อนอยู่บ้านก็ ขอให้เป็น Lazy Sunday ที่ดี ส่วนใครยังทำงานอยู่ก็สู้ๆนะคะ
นี่ว่าดีเลยแหละเรายังไม่ถึง
หิวมากทุกคนอยากบอกว่าหิวมากๆตอนนี้ อยากกินอะไรแซ่บๆเช่นเรา เหมือนผู้ชายก็พี่ฟ้าเป็นผู้ชายไงแต่ว่าแต่งหญิงไม่รู้เหรอ สวัสดีแม่โออยู่ไหนแล้ว <laughs> หนูถึงสนามบินแล้วแต่ยังไม่ได้บิน
ถึงแม่นะคะ
วันที่21หนูไปเข้าค่ายแล้วขอกำลังใจหน่อยได้มุ้ย ค่ายอะไรเอ่ยค่ายร้องเพลงเหรอ หรือว่า ค่ายอะไรเอ่ย
ค่ายธรรมะหรือค่ายลูกเสือ
ค่ายธรรมะ ค่ายลูกเสือหรือยังไงจ๊ะ พี่ฟ้าขอกำลังใจเรียนหน่อยตั้งใจเรียนนะคะสู้ๆโตมาเป็นเด็กดีเป็นอนาคตของชาตินะ พระเอกลิเกประทับใจมากอยากให้แต่งอีกไหมคิดอยู่ว่าอยากจะแต่งอีกแต่ว่าจะเป็นพระเอกลิเกอีกลุคหนึ่ง เจอกันที่สนามบินหาดใหญ่ได้เลยค่ะสินเช่าเวียดนาม ค่ายลูกเสือเหรอ นั่นไงมีคนบอกว่าหนูเหมือนเชฟป้อม พายเรือไปหาพี่ฟ้าไม่ได้นะอันตรายนะไอ้พวกนี้นะ จะโดนตีนะ แต่งแบบตัวร้ายหน่อย เดี๋ยวขอเก็บไป คิดก่อนนะคะ ดำน้ำไปหาพี่ฟ้าแรงมาก ไปรอที่สนามบินขอบคุณค่ะ เอาที่แบบสะดวกกันนะทุกคนไม่เอาแบบว่า น้ำท่วมแล้วพายเรือมาอะไรเงี้ยไม่เอานะ ชอบขนตาชอบเหมือนกันค่ะ หนวดยาว ยังไม่ได้ตัด มีคนบอกเหมือนหญิงลี ส่งมาฮอปปะ ส่งมาฮอปปะ หิวอ่ะ ง่วงด้วย ง่วงด้วยหิวด้วย ส่งยังแบดแซดยังบอย เตือนแล้วไม่ฟังนะนี่ คำพูด เช็ดป้อม ขอดูหนวดหน่อย พูดตรงๆนะว่าหิวมากเลยทำยังไงดีล่ะเรา บนเครื่องเขาจะมีขายนี่ปะ มาม่าอะไรเงี้ย ทองหล่อ
แต่ไทยสมายน่าจะมีเหมือนเบรกอะ
นี่เราไปไทยสมายเหรอ ไทยสมายเขามีอาหารเวฟปะ
อืมไม่รู้ว่าเขากลับมาขายหรือยัง
ไทยสมายมีขนมให้จริงเหรอชอบกินขนมอ่ะ อยากกินมาม่าอยากกินข้าวเวฟอะไรเงี้ย Bless you, love you, love you too guys. สวัสดีค่ะ มาจากกัมพูชา สวัสดีค่ะ 1 ชั่วโมงปะ ครึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงกับอีก10 นาที
ชั่วโมงกับอีก10 นาที ไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันที่หาดใหญ่นะ เหมือนเดิมนะ ใครสะดวกมามานะ ใครที่เดินทางลำบาก เดินทางแบบน้ำท่วมฝนตกอะไรก็ตาม เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าผ่านหน้าจอได้นะคะ เป็นห่วงนะ take care ทุกคนนะคะ ใครที่ทำงานก็สู้ๆนะคะ วันนี้เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ในการทำงาน อาทิเช่นเรา ขอให้เป็นวัน Lazy Sunday ที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ